ทำให้เขากลับมาเชื่อมโยงกับข้างในของตัวเอง แล้วก็พอมันกลับมาเชื่อมโยงข้างในแล้วกลับไปเห็นเรียนรู้แล้วก็ยอมรับ และหลังจากนั้นพอมันเห็นเรียนรู้ยอมรับแล้วเนี่ยมันก็พร้อมที่จะแบ่งปันออกมา แต่สิ่งหนึ่งที่มันต้องการคือมันต้องการคนที่อยู่ตรงนั้นจริง ๆ คนที่รับฟังเรื่องราวของเขาโดยที่ไม่ตัดสินว่าเรื่องของเขาถูกหรือผิด เล็กหรือน้อย หรือแม้กระทั่งตัดสินว่าดีหรือไม่ดี
จิตตปัญญาศึกษาหรือ Contemplative Education เป็นการศึกษาที่ทำให้เข้าใจโลกภายในตนเอง ทั้งอารมณ์ ความรู้สึก ความคิด ความเชื่อ มุมมองต่อชีวิตและโลก มีมุมมองที่หลากหลายเกี่ยวกับชีวิต และความจริงของมนุษย์ โดยเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง ให้คุณค่าในเรื่องการเรียนรู้ด้วยใจอย่างใคร่ครวญ การรับฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง ส่งผลให้มีการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและมีปัญญา มีความรักความเมตตาต่อสรรพสิ่ง ซึ่งนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติที่ดีต่อกันในสังคม แล้วกระบวนการล้อมวงจิตตปัญญา จะสามารถช่วยให้คนเราจัดการกับความทุกข์ได้อย่างไรบ้างนั้น ต้องลองไปฟังคุณตี่ ปฏิพัทธ์อนุรักษ์ธรรม และคุณทาม นเรศเสวิกากันค่ะ
ช่วงที่ผ่านมานะครับก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งก็ มี คนที่มีปัญหานะครับหรือว่าได้รับผลกระทบมากมายเลยจากสถานการณ์นี้นะครับฉะนั้นพวกเราเนี่ยที่กำลังทำเรื่องล้อมวงจิตตปัญญากันอยู่นะครับก็เลยได้ทำกิจกรรมขึ้นมา2อันนะครับอันที่1ก็คือเพื่อนร่วมทุกข์นะครับหรือว่ากิจกรรมที่เป็นกิจกรรมรับฟังปัญหาแลกเปลี่ยนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่กำลังเผชิญในชีวิตนะครับกับอีกอันนึงก็เป็นเรื่องของขอพื้นที่ใจให้ตั้งหลักครับก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการดูแลใจผู้สูญเสียโดยเฉพาะเลยนะครับ คนที่เข้ามาเนี่ยนะครับอย่างกิจกรรมเพื่อนร่วมทุกข์เนี่ยก็ด้วยปัญหาที่มันหลากหลายนะครับเราก็ได้เจอคนที่ กำลังประสบปัญหาเยอะแยะมากมายเลยครับจากปัญหาที่เจอในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจการงานการเรียนหรือว่าอะไรก็ตามนะครับคราวนี้เนี่ยพอมาในเรื่องของขอพื้นที่ใจให้ตั้งหลักเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้สูญเสียโดยเฉพาะคราวนี้เนี่ยพอเกิดการสูญเสียในสถานการณ์โควิดเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยมันเป็นการสูญเสียที่ไม่ได้มีการล่ำลาหรือว่า จากไปอย่างกระทันหันอย่างเงี้ยครับฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมี ความทุกข์ใจหรือว่าความเจ็บปวดจากการสูญเสียนะครับแล้วก็เป็นการสูญเสียที่ไม่สามารถควบคุมได้บางคน ยังเผชิญปัญหานั้นอยู่นะครับอย่างเช่นเวลาที่เราสูญเสียทั่วๆไปเนี่ยเราอาจจะคนนึงสูญเสียไปแล้วก็จบไปแล้วอย่างเงี้ยก็จบกันใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วในสถานการณ์เนี้ยมันมีบางคนนะที่คนในครอบครัวเพิ่งสูญเสียไปขณะที่กำลังมีบางคนในครอบครัวเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลกำลังรักษาตัวหรือว่า กำลังเผชิญปัญหาอยู่ตลอดนะครับแล้วก็เจอการสูญเสียได้อีกเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับหรือว่าอีกกรณีหนึ่งเลยก็คือคนที่สำคัญมากๆแล้วเขามีแค่คนคนนี้คนเดียวในชีวิตแต่เขาต้องสูญเสียไปในสถานการณ์แบบนี้ ก็เลยมีโอกาสได้ มาคุยกันมาพบกันในสถานการณ์นี้ครับ
ในส่วนของเพื่อนร่วมทุกข์เนี่ยฮะสิ่งหนึ่งที่ คำว่าเพื่อนร่วมทุกข์เนาะเวลาคนเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราเราจะบอกเสมอว่าเราไม่ใช่ นักบำบัดนะไม่ใช่นักเทอราปีนะเพราะว่าหน้าที่ของพวกเราคือเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องรักษาภายในเรียนรู้เกี่ยวกับการฟังเรียนรู้เกี่ยวกับความเข้าใจชีวิตหรือว่าเข้าใจในมิติเชิงจิตวิญญาณสิ่งหนึ่งที่พอจะมาช่วยเป็นตรงนี้ได้คือเรามาทำหน้าที่เป็นพื้นที่มากกว่าที่จะเป็นผู้ช่วยครับมันมีแบบนี้ครับ1ตัวปัญหา2ตัวของเขาเองเนี่ยในหลายๆครั้งเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยมักบอกตัวเองไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีความทุกข์อะไรอย่างมาเรียนรู้แต่ที่จริงคือเขากับความทุกข์มันยังไม่เกิดการเชื่อมโยงกันและกันครับมันดังนั้นมันเลยจะต้องมีเครื่องหรือว่าภาชนะบางอย่างที่ผูก2เรื่องนี้เข้าหากันคือ ตัวปัญหาที่แท้จริงกับตัวตนของเขานะครับเข้าด้วยกันก็คือเป็นเรื่องของกระบวนการนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการ หลากหลายครับก็แล้วแต่คนบางทีก็ใช้ศิลปะหรือว่าบางทีก็กระบวนการแนวจิตปัญญานี่ครับก็ทำให้เขากลับมาเชื่อมโยงกับข้างในของตัวเอง แล้วก็พอมันกลับมาเชื่อมโยงข้างในแล้วกลับไปเห็นเรียนรู้แล้วก็ยอมรับและหลังจากนั้นพอมันเห็นเรียนรู้ยอมรับแล้วเนี่ยมันก็พร้อมที่จะแบ่งปันออกมาแต่สิ่งหนึ่งที่มันต้องการคือมันต้องการคนที่อยู่ตรงนั้นจริงๆคนที่รับฟังเรื่องราวของเขาโดยที่ไม่ตัดสินว่าเรื่องของเขาถูกหรือผิดเล็กหรือน้อยหรือแม้กระทั่งตัดสินว่าดีหรือไม่ดีเงี้ยครับและที่สำคัญเรานอกจากทำหน้าที่นั่งอยู่ตรงนั้นเราทำหน้าที่ในการพาเขาไปโดยการใช้การตั้งคำถาม เชื่อมเพื่อให้เขากลับไปเห็นตัวเองมากขึ้นดังนั้นเพื่อนร่วมทุกข์ก็เลยเป็นกระบวนการที่จะมีพี่ๆกระบวนการจิตตปัญญาที่เป็นศิษย์เก่าจิตตปัญญาครับทำหน้าที่เป็นเพื่อนในการพาให้เขากลับไปเรียนรู้สะท้อนแล้วก็เกิดกระบวนการการยอมรับความทุกข์ของตัวเองครับแล้วก็หลายๆคนที่เข้ากระบวนการเพื่อนร่วมทุกข์ก็จะบอกว่าทำไมเข้ามาวงนี้แล้วทั้งที่ไม่ใช่คนที่รู้จักกันเลยอะแต่กลับสามารถเล่าเรื่องราวที่ไม่สามารถเล่าที่อื่นได้แล้วก็เขารู้สึกกลับไปแล้วเขารู้สึกสบายใจ
เราเนี่ยเติบโตมาบนเส้นทางจิตตปัญญานะครับซึ่งจิตตปัญญาเนี่ยก็จะสอนเกี่ยวกับการเรียนรู้ในตัวเองหรือว่าการเรียนรู้เรื่องความเป็นมนุษย์เนี่ยครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยที่เราได้ทำเนี่ยนะครับ มันก็เลยขึ้นอยู่กับมนุษย์กับมนุษย์นะครับที่มนุษย์คนหนึ่งได้มา อยู่เคียงข้างเพื่อนมนุษย์อีกคนหนึ่งเนี่ยครับโดยทั้งหมดเนี่ยเหมือนที่ทามบอกว่าเราก็จะมีกระบวนการมีเครื่องมือที่จะทำให้เขาได้มาอยู่ร่วมกันหรือว่าได้รับฟังได้ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเองแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในคนอื่น คราวนี้เนี่ยพอมาถึงงานขอพื้นที่ใจให้ตั้งหลักหรือว่าเป็นงานสำหรับผู้สูญเสียโดยเฉพาะเนี่ยครับจริงๆแล้วโดยพื้นฐานเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากความเป็นมนุษย์ที่เราจะอยู่ตรงนั้นกับเขา แล้วก็อยู่เคียงข้างเขาในวันที่คนคนหนึ่งกำลังเผชิญกับความยากลำบากกับความทุกข์โดยเฉพาะความทุกข์จากการสูญเสียหรือว่าการจากลาเนี่ยซึ่งมันเป็นทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคนคนหนึ่ง แล้วจริงๆต้องบอกว่าเราทุกคนเนี่ยวันใดวันหนึ่งเราก็ต่าง ต้องเผชิญกับการสูญเสียด้วยกันทั้งนั้นนะครับแต่ว่าพอมาในช่วงโควิดในช่วงที่จะต้องสูญเสียแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเนี่ยก็ยิ่งมีความยากลำบากมากไปกว่านั้นนะครับบางคนไม่ได้บอกลาคนรักเลยด้วยซ้ำตอนที่จากไปอย่างเงี้ยครับไม่รู้เลยด้วยว่าคนรัก จากไปตอนไหนหรือว่าไม่ได้มีการจัดพิธีศพหรือว่า ทำให้เขาได้จากไปอย่างสง่างามเราก็เลยเปิดพื้นที่ตรงนี้ครับให้คนที่กำลังเผชิญปัญหาคือบางครั้งเราเผชิญปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะทุกข์ที่หนักมากๆอย่างเช่นการสูญเสียเนี่ยครับมันเป็นเรื่องยากมากที่เราจะมองเห็นอะไรบางอย่างหรือว่าแง่มุมงามๆหรือว่าสิ่งดีงามที่มันเกิดขึ้นในนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องมันแย่แล้วมันแย่จริงๆครับมันเป็นทุกข์ที่หนักหนาสาหัสในชีวิตของคนคนหนึ่งฉะนั้นมันยากเลยที่เขาจะมามองเห็นว่าชีวิตเนี่ย มันจะเดินต่อไปยังไงหรือว่ามันจะค้นพบอะไรจากความรู้สึกแย่ๆนั้นฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้มันก็เลยเปิดให้ เขาได้มาพูดได้มาแบ่งเบาได้มาระบายหรือว่าอะไรก็ตามโดยที่ตัวเราเองที่เป็นผู้รับฟังเนี่ยครับหนึ่งเราก็มีเครื่องมือเนาะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นกิจกรรมขอพื้นที่ใจให้ตั้งหลักสำหรับผู้สูญเสียเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรมากมายนอกจากการรับฟังแล้วก็อยู่กับเขาตรงนั้นนะครับโดยที่เราก็สำรวจใจเราไปด้วยเนาะที่โดยไม่ไปหวังว่าคนที่มาเจอเราในวันนั้นเนี่ยครับพอจบจากการพูดคุยกับเราไปแล้วหรือการรับฟังของเราไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องดีขึ้นมีความสุขหรือว่าเขาจะต้องผ่านพ้นปัญหาไม่เลยนะครับ เราแค่ได้มาอยู่ตรงนั้นด้วยกันอยู่เคียงข้างกันในวันที่ยากลำบากส่วนสิ่งที่เขาจะไปต่อเนี่ยนะครับมันจะดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยจริงๆแล้วไม่เป็นไรหรือว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นมันจะค่อยๆขยับมันจะยอมรับได้หรือยอมรับไม่ได้ในวันนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะตรงนั้นนะครับแล้วก็เราสามารถรับทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความเศร้าความเจ็บปวดนะครับเราเจ็บปวดได้อยู่ด้วยกันท่ามกลางความเจ็บปวดได้ท่ามกลางความทุกข์ได้ส่วนการจะดีขึ้นหรือไม่หรือว่าการจะเดินต่อไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวพอถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับเชื่อว่ากระบวนการหรือว่าสิ่งที่นำพามันก็จะร่วมเดินไปด้วยกันนะครับแล้วเราก็ได้รับฟังซึ่งกันและกันครับ คราวนี้พูดถึงวิธีการในการจัดการความทุกข์หรือว่าช่วยรับฟังปัญหาหรือว่าแก้ความทุกข์ให้กับคนอื่นเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ใช่คือการไปรีบแก้ให้กับใครนะครับสิ่งสำคัญก็คือการกลับมาจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในเรานะครับ ฉะนั้นผมเลยจะพูดกลับมาที่ตัวเองก่อนนะครับว่าเวลาเราเจอปัญหาอย่างหนึ่งเวลาเราเจอเรื่องราวยากๆอย่างหนึ่งเนี่ยเรา จัดการกับมันยังไงเหมือนเวลาเราเจอปัญหาอย่างหนึ่งใช่ป่ะครับเราก็อาจจะโฟกัสไปที่ปัญหานั้นเนาะอย่างเช่นมีปัญหาเรื่องงานเราก็จะไปแก้ว่าเอางานมันควรจะเป็นแบบนั้นควรจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้มันก็เป็นวิธีการที่แก้ปัญหาจากภายนอกเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่ผมกลับมาทำงานกับตัวเองเนี่ยก็คือการสังเกตกลับเข้ามาที่ภายในครับง่ายๆเลยก็คือการถามว่า เรารู้สึกยังไงนะครับ อย่างเช่น เราทะเลาะกับเพื่อนเนี่ยบางทีเราก็จะรีบไปบอกว่า เฮ้ยเธอทำแบบนั้นเธอทำแบบนี้หรือว่าฉันทำแบบนั้นไหนเรามาเคลียร์กันซิเรามาคุยกันซิแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้ค่อยถามตัวเองนะคือข้างในเรามันรู้สึกยังไงเช่นเรารู้สึกโกรธไหมเรารู้สึกเครียดหรือเปล่ากับปัญหานี้เรารู้สึกแย่ไหมรู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้าไหมอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่ผมทำกับตัวเองก่อนก็คือการได้เห็นความรู้สึกพวกนี้ที่มันเกิดขึ้นและการจะเห็นได้มันก็เกิดขึ้นจากการกลับมาสังเกตที่ข้างในตัวเรานะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะเห็นหรือไม่เห็นนะครับแต่ว่าความรู้สึกเนี้ยมันเกิดขึ้นในใจเราอย่างแน่นอนและเราทุกคนต่างมีความรู้สึกแบบนี้ด้วยกันทั้งดีและไม่ดีนะครับ สิ่งที่สำคัญ เป็นก้าวแรกของการเผชิญปัญหาเนี่ยสำหรับผมก็คือการมาเห็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นว่ามันเป็นยังไงแล้วความรู้สึกนั้นน่ะมันส่งผลยังไง แล้วเราจะวางจากความรู้สึกนี้ได้เนี่ยเราจะทำได้ยังไงก็เนื่องจากการที่เราได้เห็นมันก่อนนะครับแล้วเราก็ถึงจะมารู้ว่าอ๋อโอเคมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะเราควรจะเดินต่อแบบนี้แล้วเราก็จะแก้ปัญหาที่ภายในตัวเราก่อนที่เราจะไปแก้ภายนอกคือเข้าใจว่าจริงๆแล้วภายนอกก็ต้องแก้เนาะแต่ว่าปัญหาภายในเราการกลับมาถามภายในตัวเองเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับผมนะครับ
เวลาที่เราจะต้องไปดูแลคนอื่นสำหรับคนที่อยากจะช่วยใครสักคนหนึ่งอยากจะเข้าไปช่วยเหลือใครสักคนที่กำลังมีความทุกข์อยู่เหมือนกันนะครับแต่ณโมเมนต์ของคนที่มีความทุกข์มากๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ มากกว่าการเข้าไปช่วยเหลือมันคือการรับรู้เนาะการแสดงการรับรู้ว่าเขากำลังเผชิญอะไรอยู่นะครับผมใช้คำว่า มาไม่เห็นใจอะแต่เข้าใจแต่ถ้าเราเชื่อมั่นในเขามากพอเราจะเข้าใจว่ามันเป็นกระบวนการของการสูญเสียมาเขาจะต้องเสียใจสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำให้อีกคนหนึ่งรับรู้เนี่ยมันไม่ใช่การเป็นการเข้าไปช่วยเหลืออย่างเดียวทางกายภาพอาจจะช่วยแต่ข้างในเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมันคือการทำให้เขารับรู้ว่าฉันน่ะรับรู้ว่าเธอกำลังมีความทุกข์อยู่และอยากจะให้เธอรับรู้ด้วยเช่นกันว่าฉันน่ะนั่งอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ถ้าเธอมีอะไรฉันพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะเรื่องการรับฟังเรื่องการทางกายภาพเนี่ยเราอาจจะช่วยให้เต็มที่แต่ว่าข้างในของเขาถ้าเราอยากจะช่วยครับผมมองว่าการทำให้เขารับรู้ว่าเราอยู่ตรงนั้นเราอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนั้นถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เรายินดีที่จะช่วยเหลือมันเป็นการที่ มันเป็นเหมือนกับเสาหลักให้เขายึดนะครับในขณะเดียวกันเราก็ต้องเชื่อมั่นด้วยเนาะว่าสุดท้ายถ้าเราเจอเหมือนเขาเราก็ต้องเสียใจเหมือนเขาเราก็ต้องพอเราเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างที่ผมบอกครับพอเราเข้าใจมากกว่าเห็นใจเราจะไม่เข้าไปขัดขวางกระบวนการการทางธรรมชาติที่มันแบบเกิดการสูญเสียหรืออะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะครับเราจะเข้าพยายามที่จะ ดูว่าส่วนไหนที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือเขาได้นะครับ
คราวนี้เนี่ยสำหรับตัวเราเองถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้อง เผชิญปัญหาหรือว่าเกิดเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันจัดการได้ยากลำบากแล้วเนี่ยครับจริงๆแล้วมันก็มีวิธีการที่หลากหลายมากเลยนะที่จะจัดการกับสิ่งตรงนั้นนะครับ ซึ่งวิธีการอย่างหนึ่งที่ง่ายๆเลยก็คือการ บอกเล่าเรื่องราวที่อยู่ในใจเราเนี่ยให้กับคนสักคนหนึ่งฟังที่เราไว้ใจนะครับคนคนนั้นไม่จำเป็นต้องเก่งไม่จำเป็นจะต้อง เป็นนักบำบัดหรือว่าอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าเป็นคนที่เราไว้ใจแล้วคิดว่าพร้อมจะรับฟังเรื่องราวของเรา เนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับหรือว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคิดว่าคนใกล้ชิดไม่โอเคนะครับก็อาจจะหาคนหรือว่าอาสาสมัครหรืออะไรก็ตามที่ทำงานเรื่องพวกนี้เพื่อที่จะบอกเรื่องนี้ออกไปเพราะว่าเขาบอกว่าการที่เราได้บอกเรื่องราวในใจของเราเนี่ยให้มันออกไปสู่คนอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ความทุกข์หรือว่าความหนักหน่วงในใจของเราเนี่ย มันย่อมได้รับการแบ่งเบาไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับด้วยตัวของมันเองโดยที่ เราอาจจะไม่ได้ต้องไปทำอะไรกับมันมากนักนะครับเหมือนกับพลังงานในตัวเราความอัดอั้นในตัวเราเนี่ย มันถูกแบ่งเบามันถูกผ่อนคลายลงด้วยการที่เราได้แบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ให้ใครสักคนหนึ่งบนโลกนี้ฟังนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า เราบางคนก็มีคนรอบตัวอยู่แล้วนะครับที่พร้อมนะครับแต่ว่าจริงๆบางคนอาจจะรู้สึกนึกไม่ออกหรือว่าหาไม่ได้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเรามีคนที่ทำงานแบบนี้หรือว่าพร้อมที่จะรับฟังก็สามารถที่จะหาช่องทางได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งเนาะ
การกลับมาเห็นตัวเองให้ได้ก่อนว่าตอนนี้มันทุกข์แล้วไม่ไหวแล้วแล้วอนุญาตให้ตัวเองขอความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือไม่อนุญาตให้ตัวเองออกจากจุดนั้นเนี่ยบางทีการเดินออกจากจุดนั้นอาจจะเป็นตั้งแต่สถานที่เนาะคนเวลาหรือสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยแล้วไปสู่สถานที่ที่หนึ่งที่มันเอื้อให้เรื่องราวเหล่านี้ทุกเรื่องราวมันมีพื้นที่ให้สำหรับมันเสมอพอมันเราตั้งต้นจิตว่าเราอยากจิตที่อยากดีขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดกระบวนการการแสวงหาว่าเฮ้ยฉันจะขึ้นจากเหตุการณ์เรื่องราวนั้นได้ยังไงก็มันก็จะนำไปสู่กระบวนการการแสวงหา การหลุดพ้นบางอย่างจากความทุกข์นั้น
โดยสรุปก็อาจจะแบ่งออกเป็น2มิติที่สำคัญในอันที่1ก็คือเราเป็นคนที่เผชิญกับปัญหานั้นเองหรือว่าความทุกข์นั้นเองนะครับ สิ่งหนึ่งเหมือนที่ทำบอกก็คือว่า เราสามารถที่จะมีความทุกข์อยู่ตรงนั้นได้แล้วก็มองเห็นแล้วก็ยอมรับให้ความทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีจิตที่แสวงหาการดีขึ้นของเราได้นะครับหรือว่าเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวเราจะดีขึ้นได้นะครับคือเราไม่ต้องรีบดีนะครับหมายถึงว่าตอนนี้กำลังแย่อยู่เราไม่ต้องบอกว่าเดี๋ยวฉันมีความสุขนะเดี๋ยวฉัน จะดีใจนะอย่างเงี้ยทั้งที่มันแย่อยู่นะครับเรา ยอมรับความแย่นั้นอย่างเต็มร้อยได้แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็เชื่อมั่นได้ว่า เราจะก้าวไปได้ในสิ่งที่ดีกว่าที่เป็นอยู่นะครับรวมทั้งในอีกมิติหนึ่งก็คือการเป็น เหมือนกับเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนที่คนรอบตัวที่มีคนที่กำลังเผชิญอยู่นะครับสิ่งสำคัญก็คือใจเราที่ปรารถนาจะ ให้เขาได้รับสิ่งดีๆนั่นแหละซึ่งทุกคนมีอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่อาจจะต้องเพิ่มเข้าไปก็คือเครื่องมือในการที่กลับมาสังเกตตัวเองว่าระหว่างทางนั้นน่ะเราอยากให้เขาดีขึ้นด้วยตัวเขาหรือว่าดีขึ้นเพราะว่าเจตจำนงของเราถ้าเกิดว่าดีขึ้นด้วยเจตจำนงของเราเนี่ยเราอาจจะเอาบางอย่างในตัวเราไปใส่เขาโดยที่เขาไม่ได้เป็นตัวของเขาเองจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตตัวเองทันและเราให้เขาเติบโตในแบบที่เขาเป็นนะครับให้เขาก้าวผ่านเรื่องราวเรื่องยากลำบากในแบบที่เขาเป็นเนี่ยเราก็จะได้ทำงานกับสิ่งที่เขาเป็นจริงๆนะครับแล้วก็เมื่อเขาได้ก้าวผ่านด้วยตัวของเขาเองเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่งดงามมากกว่าการที่เราไปบอกว่าเธอจะต้องก้าวแบบนั้นเยอะเลยนะครับ
การฟังอย่างลึกซึ้งเป็นการฟังที่ทำให้เราสามารถช่วยคนที่อยู่ข้างหน้าเราที่กำลังมีความทุกข์หรือมีปัญหาได้ง่ายที่สุดนะคะ กระบวนการฟังอย่างลึกซึ้งเราจะต้องไม่พยายามเข้าไปควบคุมความคิดและอารมณ์ของตนเองเมื่อเราได้ยินสิ่งที่เราคิดว่าไม่ถูกต้องหรือเชื่อว่าไม่ถูกต้องเราต้องเท่าทันว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการตัดสินและกรอบความเชื่อของเราเพียงแค่เท่าทันเสียงที่เกิดขึ้นภายในเท่าทันการแสดงออกของเราและอยู่กับการฟังคนที่อยู่ข้างหน้าบางครั้งความทุกข์หรือปัญหาของคนที่อยู่ข้างหน้าเราอาจจะไม่ต้องการการแก้ไขหรือคำแนะนำใดๆเพียงแค่ต้องการคนที่รับฟังเท่านั้นนะคะ